รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
สนับสนุนโดย อมยิ้มริงป๊อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
และนั่นคุกกุ๊กตัวน้อย ที่ให้มาความอร่อยครับ
อ้อน้องพอสครับ ได้ข่าวว่านั้นน้องพอสไปแข่งกีฬามาครับ พี่บัวยังไม่รู้เลยว่าน้องพอสได้รางวัลอะไร เพราะวันนั้นพี่บัวยุ่งๆอยู่ฮะ
แหมได้วันรองเลยครับ
รองชนะเลิศ
รองเท้าคนดูนี่แหละครับ ก็วันนั้นอากาศมันร้อนๆแล้วพอก็นอนน้อยมันก็เบอร์เบอร์วิ่งวิ่งไปเตะเข้าประตูตัวเองเฉยเลย
ฮะเบอร์อะไรครับน้องพอส
เบอร์ว่ารักแถบครับ
แบบว่าแล้วเธอ นี่ เอาเลยว่าเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เพิร์ลก็จะพาน้องพอสไปหาคุณครูแล้วกัน ให้คุณครูเนี่ยทำเมนูที่แบบว่ากินแล้วมีพลัง
อืมโอเคครับ
กินแล้วแบบมีพลังดุจเจ้าป่าเลยคำรามเลยอะ
มันเจ้าป่าเลย โอเคครับไปเลย
โอ้ยพอแล้วครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรติดตามชมช่วงหน้าครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบกันมาได้พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ น้องๆที่สนใจงานพิธีกรฟังทางนี้ รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย รับสมัครพิธีกร คุณสมบัติเด็กผู้หญิง อายุประมาณ ห้าถึงแปด ปี บุคลิกร่าเริงสดใส และพูดภาษาไทยชัดเจน ส่งประวัติรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้มาที่อีเมล little cook thailand at gmail dot com หมดเขต ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ช่วงห้องครัวตัวน้อย
และตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับพวกเราสองคนในช่วงห้องครัวตัวน้อยนั่นเองและคุณครูที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับ
ก็คือคุณครูบีนั่นเองครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ับ
ะ
อ่ะเราจะมาทำเมนูอะไรกันครับครูบีวันนี้
วันนี้นะคะเราจะทำเมนูที่มีชื่อว่า เจ้าป่าจอมพลังค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับคุณบีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องพอสเขากำลังสูญเสียทั้งกำลังใจพละกำลังแล้วก็ทุกสิ่งอย่างเลยครับ
โอ้ทำไมอ่ะ
ก็น้องพอสสิครับเขาไปแข่งฟุตบอลมาฮะ
เป็นอะไรเหรอ อ่ะฮะ
น้องพอสเขาได้รางวัลรองเลยครับครูบี
รองชนะเลิศ
เปล่าครับรองเท้าคนดูสิครับได้มันเตะบอลเข้าประตูตัวเอง
เอ้าโถเอ้ยพอด
แล้วพี่เพิร์ดนี่ไม่ต้องตอกย้ำเลยไหมฮะ
อ่าโอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มดูวัตถุดิบดีกว่าครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวกินข้าวเจ้าป่าจอมพลังเนี่ยมัน
อ่าจะได้มีพลังนะ
มันก็ ใช่จะได้อาจจะมีพลังขึ้นเลยเนาะ
อ่า
โอเคครับ
ถ้าอย่างไงเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ
โอเคฮะ
ครับ
ค่ะวัตถุดิบสำคัญเลยนะคะที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือนี่ค่ะเส้นพาสต้า
โอเคครับ
ฟูชิลี่ค่ะอันนี้นะคะครูบีเอาไปต้มต้มลวกมาแล้วเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาผัดอ่า
ซอสเนาะตัวซอสของเขา
ซอสกัน เป็นซอสโบลองเนสอันนี้นะคะเป็นเนื้อหมูสับค่ะหัวหอมนะคะ
หัวหอม
ค่ะต่อมานะคะเป็นนี่ค่ะน้ำมันมะกอกเป็นกระเทียมค่ะเสร็จแล้วก็มีนี่ค่ะเป็นเอ่อแครอทค่ะเกลือกับพริกไทยค่ะงาดำค่ะถั่วลันเตาหวานเสร็จแล้วอันนี้เป็นพริกหยวกสีเหลือง
พริกหยวก
หยวก
กับพริกหยวกสีเขียว
อยู่สีเขียว
เหลืองกับสีเขียว
ค่ะเสร็จแล้วก็มีนี่ค่ะแตงกวาแตงกวาเนี่ยเราจะมาทำเป็นในส่วนของแก้มของสิงโตกันอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็จะมีนี่มะเขือเทศเรามาทำเป็นก้ามเป็นเหมือนแบบก้ามก้ามแขนก้ามขาที่มัน
แตงกวา อ๋อ ฮะ
อืม
เป็นป่องป่องป่องใช่ไหมคะ
ปองปองปอง
โอเคค่ะเสร็จแล้วนี่สาหร่ายค่ะสาหร่ายก็จะมาทำเป็นตาเขากัน
อ่าเป็นตา
โอเคค่ะเสร็จแล้วเราเปิดเตาก่อนเนาะเปิดเตา
อ่ะ
เจ้า
ใช้ไฟกลางๆนะคะ
กลางกลาง
กลาง
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่เอ่อถ้ากระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันมะกอกลงไป
น้ำมันมะกอกนะครับอะไรไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ น้ำมันมะกอกใส่ลงไปเลยโอเคจี๊ดราดอืม
น้ำมันกระหมอก แล้วก็
ยังไม่ต้องผัดลูกเดี๋ยวรอนิดนึง
เราต้องเทเขาให้ทั่วป่ะครับ
อ่าใช่คลุกคลุกเออไม่ใช่คลุกสิ
คุคู
อ่าเอียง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 
คลุกไปคลุกมาคลุกคูเลย ผมเคยเห็นแบบน้ำมันที่เขาเป็นสเปรย์ด้วย
อืมเป็นสเปรย์มันก็เหมือนว่ามันจะใช้เขาเรียกว่าไงมันจะน้อยน้อยน้อยใช่ไหม
อ๋อใช้น้อย
สเปรย์อ่ะบางทีเขาอาจจะใช้เป็นมีมีเป็นเนยด้วยเพื่อที่จะทาเอ่อ
อ๋อ
ถาดอะไรเงี้ยก่อนเขาอบเขาจะฉีดสเปรย์ก็ได้ครับ
ๆอ๋อ ก็คือเขาจะได้ไม่ต้องมาเทแล้วก็เกลี่ยให้มันเท่ากันเนาะ
โอเค โอเคตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเราใส่กระเทียมลงมา
กระเทียม
ใช่ใส่ลงไปชีสอืม
ก็จะกลายเป็นกระเทียมเจียวออกมา
ใส่ลงไปนิดนึงเริ่มร้อนเห็นไหมใส่ลงให้หมดเลย
เชียบ
อ่ะน้องพอสน้องพอสคุกคุกคุก
คุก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 ไปคุกมาคุกคูเลย
คุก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  คุกคุกเลยแล้วก็ Little Cook อีกโอ้
โอ้หอมหอม
โอ้ยหอม
หอมไหม โอเคเสร็จแล้วใส่หอมใหญ่เลยค่ะหอมแล้วก็ใส่หอมใหญ่เลย
หอมใหญ่เลยหอมใหญ่
อืมหอมใหญ่เลย
หอมนี่ใหญ่เลย
อืมผัดผัดผัด โอเค
โอ้ยหอมอ่ะ
อืมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะผัดไอ้เจ้านี่ กับ
ครับแครอท
ใส่ลงไปเลยลูก
ผัดกับแครายของเราด้วย
อ่า
แครอท
ผัดแครอททุกอย่างให้ให้ให้โอ้
โอ้โห
ค่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผัด
โอเคเสร็จแล้วต้องใส่อะไรต่อไหมฮะ
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่หมูลงมาใส่หมูลงเลยใช่ค่ะอ่ะเขี่ยเขี่ยลูกโอเค
หมูเลย อ่าไปเป็นก้อนละ โอ้ยอยากทำมั่งอ่ะ
มา อ่ะค่อยๆช่วยกันผัดใส่เกลือ
เกลือของเรา
ลงไปค่ะนิดนึงเพื่อให้รสมีรสชาติชิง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 
เออ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกไทยค่ะ
พริกไทยครับ
กลิ่นพอใส่หมูมากลิ่นกลิ่นจะไม่ได้หอมเหมือนตอนเป็นพวกเครื่อง
เดี๋ยวเราจะใส่
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ ใส่ซอสลงไปเลยลูก ใส่ซอสลงไป อืม น้ำหมูมันก็ออกมาแล้วเห็นไหม โอเค กวาดขอบๆมาด้วย
ฮะ
อ่ะเสร็จแล้วใส่เลยลูกใส่ออริกาโน่มาเพิ่มความหอม
ใส่เยอะไหมฮะ
ใส่มา อ่ะหนึ่งหยิบมือค่ะ หนึ่งหยิบมือ
ผมหยิบมือใหญ่ครับ
โอเค ซิงซิงซิงให้ทั่วเลยอืม
ฟรุงฟริง let it go อ่ะไม่ใช่
อืม
สปาเกตตี้ที่แบบว่ามีหลากหลายมาก
โอเคคุณบีว่าโอเคแล้วได้แล้วตอนนี้
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว ปิดไฟก่อนนะโอเค เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นแป๊บหนึ่ง อืมเดี๋ยวจักใส่ชามไว้อ่ะชามมาชามสีเหลืองลูก
ครับ
อ่า
โอเค
เทลงไปเลย
ใส่ชามสีเหลือง
น่ากินมากเลย
ระวังนะ
เนาะ
อืมหอมมากๆเลย โอเค ดับแล้ว โอเค
อ๋อซอสอย่างนี้เขาเรียกโบโลเนสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราผัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซอสโบโลเนสของเราเนาะและในช่วงหน้านะครับคุณครูบีเนี่ยจะนำซอสโบโลเนสไปตกแต่งเป็นเจ้าสิงโตจอมพลังได้ไงติดตามชมช่วงหน้าครับ
ใช่ครับ
น้อง ๆ ที่สนใจงานพิธีกรฟังทางนี้ รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย รับสมัครพิธีกร คุณสมบัติเด็กผู้หญิง อายุประมาณ ห้าถึงแปด ปี บุคลิกร่าเริงสดใส และพูดภาษาไทยชัดเจน ส่งประวัติ รูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้มาที่อีเมล little cook thailand at gmail dot com หมดเขต ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับก็กลับเข้าสู่ช่วงของห้องครัวตัวน้อยในเบรกที่สองแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำหน้าก่อน หน้ามันจะใช้ถ้วยตวงหนึ่งส่วนสองครับ
โอเคฮะ หนึ่งส่วนสอง
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นตักให้แล้วก็อัดอัดแน่นๆเลยนะลูก แน่นๆเลย อืมให้มัน
อืมแล้วเราก็ต้องทำใส่อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นหนึ่งส่วนสามครับเนาะ
เป็นตัวเป็นตัวนิดนึง
โอเคแล้วก็ตักลงไปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องหน้าใหญ่มาก แค่นี้แล้วก็อัดอัดแล้วเดี๋ยวให้น้องพอสนะคะ คว่ำลงมาเลยลูก คว่ำลงมาตรงกลาง
อัดอัด
ให้ได้ตรงกลางนะ
แน่นอัดแน่นโอเคครับ
โอเคค่ะ คว่ำลงไปตรงกลางเลยค่ะ
นะ
หนึ่งสองสาม
กลางนะเฮ้ย
ปั๊บเยี่ยมเลยอ่ะลองเอามาออกมาสิโอ้ได้แล้วอ่ะซ่อมหน้าหน่อยซ่อมหน้าหน่อยซ่อมหน้านิดนึงนะคะเตรียมเอานี้มาวางเลยลูก
โอ้
อืม โอเค
หนึ่ง
เอาดีๆนะ
สอง
โอ้
ไม่ต้องแบบแรงมาก
ยเพิร์ดอืม
โอเค ได้แล้ว ตัวสิงโตกับหัวสิงโต ต่อมาเรามาใส่ผมกันดีกว่าเนาะ
ครับ ใส่ผม
ผม
อ่ะสมผมนี่เป็นเอ่อ
ผมผมผมนี่เส้นเลย
ผม นี่
ผมนี่เป็นเส้นหยิกๆเลย เส้นหยิกๆนี้มันคือเส้นอะไรนะ
ผมนี่หยิกเลย
ใครจำได้บ้าง
เอ่อฟูซิลี่ครับ
อืมฟูซิลี่อ่ะค่อยๆใช้ช้อนเขี่ยๆดีกว่าไหมอ่ะเพื่อที่จะอ่ะเขี่ยๆนิดนึงเดนมันดีตรงที่มันมีหลายสีเนาะคุณชอบมากเลยสีมันแบบมัน
อ้าว สดใสนะ
มันมันมันดูเป็นแบบมีน้ำหนักแบบอ่อนเข้มอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เอาสีเข้มมาไว้กับสีอ่อนเอาสีอ่อนมาทับสีเข้มอย่างงี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอืมมาใส่
ลูกกระตาอ๋อจมูก
จมูก ใส่แก้มใส่แก้มก่อนละกัน
อ๋ออุ้ย
ใส่แก้มด้วยแตงกวาอ่ะกระพุ้งแก้มของเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะติดกันติดกันกลมๆ
กระพุ้งนั่นติดกัน
ใช่มันจะต้องติดติดกันอย่างนี้โอเคค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโรยมันจะมีแบบจุดๆที่หน้าใช่ไหมคะไม่ต้องแล้วลูกพอก่อน
สิงโตนี่รู้สึกจะมีสิวมีฝ้านะ
อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงตรงหนวดมันอะตรงเนี้ย
อ๋อ
โรยโรยโอเคโรยตรงแก้มไม่เฉยเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดตาใครสักคนหนึ่งจะช่วยคุณบีตัดตาให้มันเป็นกลมๆหน่อยสิ
ครับ
ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องพอชน้องพอชหั่นนี่
คุณครับอ่ะได้แล้ว
หั่น หั่นครึ่งนึงเรื่อยๆระวังนิ้วนะคะระวังนะคะ
หมุนครึ่งเลย ฟึบ
โอเคเสร็จแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้เป็นเอ่อเป็นเหมือนกับก้ามมันก้ามมันก้ามมัดใหญ่ตรงนี้หนึ่งอัน
อ๋อ
อ่ะเสร็จแล้วอีกหนึ่งอันทำเป็นก้ามมัดใหญ่เหมือนกันแต่ใช้ในส่วนที่มันมีจุกด้วยเราจะไม่เอาจุกออกมันจะน่ารักดีโอเควางเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเอาที่เหลือนี่เป็นขาเขาค่ะเป็นขากล้ามๆใหญ่ๆตรงนี้โอเคอันนี้เป็นอ่าถั่วลันเตาหวานเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวส่งคนแกะตรงนี้ออก
โอเคครับแกะถั่ว
โอเคฮะ
มันจะเห็นออกมาเป็นเม็ดข้างใน
ถนัดเลยแกะถั่ว
ผมเก่งมากในการแกะถั่ว
อ่ะแกะเลยลูก
แกะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
วางไว้สองฝั่งเลยค่ะถ้าสองคนทำเสร็จแล้วนะ
ใช้แค่เปลือกหรือว่าใช้ข้างในด้วยฮะ
ใช้ทั้งหมดเลยค่ะเสร็จแล้ววางเลยลูกวางไว้ข้างนี้แกะแกะออกมา
อ๋อฉีกเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะวาง ใช่ฉีกให้มันให้มันอ้าๆนิดนึงอ่ะวาง
ผมก็แกะเหมือนเวลาจะกินถั่วแบบถั่วปักใต้
วางเลยลูก โอเควางไว้อย่างนี้เหมือนกันเยี่ยมมากมากๆเสร็จแล้วเดี๋ยววางนี่เลยพริกหยวกสีเหลืองโค้งๆเป็นเหมือนแบบโค้งๆตรงนี้เป็นพลังพลังเหมือนปองไม่รู้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาพริกไทยนะคะมาโรยข้างล่างนิดนึงค่ะ
อ่าโอเคครับพี่ไทยกับ
โอเค
ตัว
เกลือด้วย
ครับพริกไทย
P ตัว P
อ่าตัวพี
โรยข้างล่างตรงนี้นะอ่ะมองมือครูวีนะหนึ่งสองสามตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยเจ้านิ้วอะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามโอเคพอค่ะ
สาม
อ๋อต้องโรยแบบนี้ได้ไหมหรือไม่ต้องอ๋อ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องโอเค
เกลือไม่ต้องแล้วเนาะ
แล้วเกลือครับเกลือไม่ต้องแล้ว
เกลือไม่ต้องแล้วค่ะอันนี้พริกไทยจะให้ให้ดูเป็นสีเหมือนกับพื้นข้างล่างมันเข้มขึ้นมาเนาะเสร็จแล้วสิงโตลืมอะไรลืมอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ไหม
อ๋อครับ อ๋อแครอทฮะ
มันจะมีจมูกหรือเปล่า
สิงโตมีจมูก
จมูกเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวหั่นแครอทเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะลูกนะหั่นชึบลงไปเสร็จแล้ววางตรงกลางระหว่างแก้มเลยค่ะ
ฮะ อ่ะโอเค
เสร็จแล้วมีหูหรือเปล่า หูเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหม
โอเค
โอเค เสร็จแล้วหั่นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเลย หั่นตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหนึ่งอันนะคะ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิม ก็หั่นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน โอเคค่ะ เอาไปวางเลย หูอยู่ตรงตรงนี้ไหมอ่าหูหูตั้งๆขึ้นมา
อ๋อ อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยอืม
หูตั้งหูตั้ง
อ่าน่ารักน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราเอาเพื่อนๆดูชัดๆแล้วกันเนาะ
ค่ะโอเค
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องพอสขนาดยังไม่เริ่มกินเลยนะยังรู้สึกถึงแบบพลังเลยใช่ไหมคะน้องพอส
ใช่ครับมีพลังมากเห็นแล้วอยากจะคำรามเลยอะ
อ๋อมีพลังยังไม่พอนะคะยังมีประโยชน์สุดๆด้วยนะ
ใช่ครับอย่างน้ำมันมะกอกที่เราใส่ลงไปเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างพี่เพร์ลรู้ไหมครับ
อ่าระดับของเยอะเพิร์เนี่ยพอดูแล้วอยู่แล้วครับน้ำมันมะกอกเนี่ยนะคะมีวิตามินอีเนี่ยสูงมากๆเลยช่วยผิวเราเลยมีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นสุขภาพดีสุดๆไปเลยครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องพอสน้องพอสรีบทานเลยครับจะได้มีพลังแบบเจ้าป่าเลย
ใช่ครับ จัดไปเลยครับ
โอ้ย ฮึบ
อืมหื
ฮึ อืมมีพลังเลยไหมครับน้องพอส
อ อืม
มีพลังยังครับ
พลังเลยครับ
รู้สึกอยากจะคำรามไหมฮะ
อืม
เอาเลยครับน้องพอส
แป๊บนึงครับ
เรียกพลังก่อนนะเรียกพลังก่อน หนึ่งสองสาม ไม่ใช่นะครับถ้าน้องพอสคำรามอย่างนี้น้องพอสไปแข่งซุปเปอร์บาร์
ฮะ
contest เลยโอ้ยนี่มันเจ้าป่าเนี่ยเขาเจ้าป่าเขาต้องคำรามแบบนี้
แต่ก็ไม่ใช่เอ้ย
โอเคครับเอาอยู่ว่าเราพอเรื่องการคำรามไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูบีมากเลยนะคะที่มาสอนว่าเราทำเมนูน่ารักน่าทานแบบนี้นะคะขอบคุณคร
ครั
บั
บ และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วในช่วง Cooking Tips
Cooking
ช่วง Cooking Tips เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะแค่เอาผลไม้แช่น้ำอุ่นก็ทำให้คั้นน้ำได้เยอะขนาดนี้
อ๋อนั่นสิพี่เพิร์ดทานน้ำผลไม้แล้วค่อยชื่นใจหน่อย
งั้นวันนี้เราเปลี่ยนมากินน้ำส้มปั่นกันบ้างดีกว่านะ
อ๋อก็ดีเหมือนกันพอสจะขอเพิ่มแตงโมลงไปปั่นด้วยนะ
สบายมากอยากจะใส่อะไรเพิ่มจัดเลยน้องพอดของพี่ <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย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 ล้างตั้งนานทำไมกากผลไม้ไม่หมดสักทีอ่ะ
ล้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดเองแหละพี่เพิร์ด
ทำอะไรกันจ๊ะเด็กๆและทำไมน้ำหกเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะเรากำลังช่วยล้างเครื่องปั่นอยู่นะครับแต่ล้างเท่าไหร่พวกกากผลไม้ก็ออกไม่หมดสักทีเลยอ่ะล้างแบบนี้ยังไงก็ไม่สะอาดหรอกจ้ะต้องวิธีนี้เลยให้ใส่น้ำยาล้างจานลงในเครื่องปั่น หนึ่งถึงสอง หยดแล้วเทน้ำใส่ลงไปเล็กน้อยจากนั้นเปิดเครื่องปั่นให้ทำงานสักครู่แล้วปิดจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีก สองถึงสาม ครั้งจนสะอาดหมดจดแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งแค่นี้เครื่องปั่นก็จะสะอาดแล้วละจ้ะ
ว้าวสะอาดจริงๆด้วยงั้นเราทำน้ำส้มปั่นให้คุณแม่กันดีกว่า
รอแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเพิร์ทจะเอาไปเสิร์ฟถึงที่เลยจ้าแต่ทำเสร็จแล้วเก็บล้างให้เรียบร้อยด้วยนะคร
ครัับ
บ อืม นี่เลย
แย่แล้ว ช่วยด้วยครั
อ๋อพอชเป็นอะไรลูก
บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยฮ่า
แล้วทำไมฟองมันไหลเลอะอย่างนี้ล่ะ
พอชก็ใส่น้ำยาล้างจานตามที่แม่บอกแล้วนะครับทำตามทุกขั้นตอนเลยอ่ะ
แล้วใส่ไปกี่หยดล่ะ
ก็บีบไปนิดเดียวแต่บีบเพลินไปหน่อยฮะ
ว่าแล้วเชียว
ฮะฮะ
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะพอช
ฮะ ฮะ
เคล็ดลับดีๆที่เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ
ฮะ น้องๆที่สนใจงานพิธีกรฟังทางนี้ รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย รับสมัครพิธีกร คุณสมบัติเด็กผู้หญิง อายุประมาณ ห้าถึงแปด ปี บุคลิกร่าเริงสดใส และพูดภาษาไทยชัดเจน ส่งประวัติ รูปถ่าย หรือคลิปวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้มาที่อีเมล little cook thailand at gmail dot com หมดเขต ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะน้องพอสกับเมนูของเราในวันนี้ กินแล้วแบบมีพลังอยากคำรามเลยไหมฮะ
ใช่ครับโอ้โหพลังมันไหลไปทั่วร่างกายเลยอยากคำรามเลย
อ่าโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้น้องพอสเนี่ยลืมเรื่องที่ว่าน้องพอสเตะบอลเข้าประตูตัวเอง ทุกคนโอ้โหทีมหมดได้เหรียญทุกคนขาดความมั่นใจเพื่อนๆไม่ไว้ใจ
มันมันจะโหมันจะรู้สึกก็ตอนพี่เพิร์ดย้ำเนี่ยแหละครับ
อ้าวเหรอครับโอเคเดี๋ยวเราเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดรายการกันก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับก็มาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับบ๊ายบายน้องพอสัครับแต่น้องพอสนี่เตะบอลเข้าประตูเป็นกี่ลูกนะฮะ
สวัสดีคร บ
สองป่ะฮะ
อ๋องี้ลูกโอ้โอ้ยพี่เพิร์ด
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบกันมาได้พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ
คนที่ ฉันยังอยากบอกเธอทุกๆวันว่า
ต้องมาทางนี้ใช่ไหม ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับพวกเราสองคนในช่วงของห้องครัวตัวน้อยเย้
ห้องครัวตัวน้อยครับ
แล้ววันนี้นะคะคุณครูที่อยู่กับเรานะครับก็คือคุณครูบีนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งขำนะ
พอแยกไว้เพราะว่าคนละน้อย